สวัสดีครับ กับผมนายสมพร หมื่นแสน ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ สังกัดโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา101เขต2รับผิดชอบสอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์ ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในการจัดการเรียนการสอน ที่ผ่านมาของลูกๆนักเรียน คือนักเรียนจะมีปัญหาทางด้านการใช้แป้นคีย์บอร์ด หรือแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์ และเมาส์ในการคลิกเลือกใช้งานนะครับ เนื่องจากลูกๆนักเรียนไม่ค่อยได้ใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันทำให้ลูกๆนักเรียน ไม่คุ้นชินกับแป้นคีย์บอร์ดและการใช้เมาส์นะครับ เพราะว่าในชีวิตประจำวันของลูกๆนักเรียน จะใช้โทรศัพท์เป็นส่วนใหญ่ แป้นพิมพ์ของโทรศัพท์ก็จะมีความแตกต่างจากแป้นพิมพ์ของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เวลาเรียนนะครับ นักเรียนเข้ามาใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์และใช้แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ดนะครับ เวลาจะพิมพ์ข้อความหรือจะพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่ง พิมพ์สืบค้นหาข้อมูล ก็จะใช้เวลาในการพิมพ์ข้อความเป็นเวลานานนะครับ ในการหาตัวอักษรในแต่ละตัวนะครับทำให้เกิดปัญหาในการจัดการเรียนการสอนไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับ เพราะว่านักเรียนจะคุ้นชินกับแป้นพิมพ์ของโทรศัพท์มากกว่า จึงทำให้เกิดการปรับประยุกต์การนำเอาเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบันมาใช้ให้เกิดประโยชน์ นั่นก็คือเกม ที่มีชื่อว่าเกมกาฮูดนะครับ เป็นเกมออนไลน์นะครับ โดยคุณครูสามารถที่จะสร้างแบบฝึก แบบถามตอบกับลูกๆนักเรียนได้หลากหลาย สามารถสอดแทรกได้หลายวิชานะครับ และเกมกาฮูดก็อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถให้ลูกนักเรียนได้รู้จักการสืบค้นค้นหาข้อมูลที่เราต้องการได้ จึงเป็นเหตุทำให้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้เกม Kahoot ขึ้นเพื่อให้ลูกๆนักเรียน ได้คุ้นชินคุ้นเคย กับการใช้ คีย์บอร์ดและเมาส์นะครับ เพื่อ เวลาพิมพ์ข้อความหรือพิมพ์อะไรก็จะ ได้เร็วขึ้นและ สามารถนำไปต่อยอด ในกิจกรรมต่างอื่นๆได้อีก แล้วก็นักเรียนก็สามารถตั้งชื่อผู้เล่นได้ด้วยนะครับตั้งชื่อผู้เล่นว่าจะชื่ออะไร นะครับมีรหัสเข้าห้องเพื่อเล่นเกมนะเป็นรหัสตัวเลขนักเรียนก็ได้ฝึกใช้แป้นพิมพ์ที่เป็นตัวเลขนะครับแล้วก็ฝึกใช้แป้นพิมพ์ที่เป็น ตัวอักษรตัวหนังสือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งจะทำให้ลูกๆนักเรียนนะครับได้ชินกับการใช้แป้นพิมพ์ และการหาตัวอักษรได้ง่ายขึ้น นะครับทำให้การใช้งานแป้นพิมพ์และเมาส์ ได้ดียิ่งขึ้น ในเวลาตอบคำถามในเกม Kahoot เราจะใช้เมาส์ในการคลิกเลือกตอบคำถามนะครับซึ่งจะทำให้นักเรียน สามารถที่จะใช้ เมาส์ได้อย่าง คล่องขึ้นนะคล่องขึ้นเพราะว่าลูกๆนักเรียนจะชินกับ การใช้โทรศัพท์ก็คือการลูดและการปัดลูดขึ้นลูดลงปัดขึ้นปัดลงนะครับแต่พอมาใช้เมาส์แล้ว การคลิกหนึ่งครั้งหรือว่าการดับเบิลคลิกมันคืออะไร นักเรียนก็จะได้ สัมผัสด้วยตัวเองนะครับโดยผ่านเกม Kahoot นะครับ จากประเด็นที่กล่าวมานะครับ ข้างต้นจึงทำให้กับผมนะครับได้ ออกแบบ การจัดการเรียนการสอน เพื่อมุ่งเน้นให้ลูกๆนะครับได้รู้จักการใช้แป้นคีย์บอร์ดและเมาส์ ได้อย่างคล่องขึ้น นะครับผ่านตัวเกม Kahoot นั่นเองนะครับเกม Kahoot ดังปรากฏ ในคลิปวิดีโอ นะครับและร่องรอยหลักฐานต่างๆในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นะครับ และคลิปวิดีโอที่ข้าพเจ้าได้จัดทำการเรียนการสอน หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาและการจัดการเรียนการสอนให้กับลูกๆนักเรียน ต่อไป ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ เข้ามา เป็นคณะกรรมการประเมินในครั้งนี้ ก็มี ข้อแนะนำข้อติชมอะไรก็ ขอน้อมรับและก็จะนำไปปฏิบัติพัฒนา ผลงาน ในการจัดการเรียนการสอนให้ลูกๆได้ดียิ่งขึ้นไป ขอขอบพระคุณครับ